เพราะความไม่รู้ เพราะอวิชชา อวิชชาคือแปลว่าความไม่รู้ ไม่รู้ตามความเป็นจริงนั่นเอง แต่อวิชชาไม่ได้มีอยู่จริงหรอกนะ ก็เป็นภาษามาพูดให้เข้าใจว่ามันชื่อว่าอวิชชา มันเป็นความเขลาความโง่ของจิตแค่นั้นแหละ สัตว์โลกส่วนมากก็ เพราะความเขลา ความไม่รู้ ความโง่ของจิต สัตว์โลกก็เลยไหลไหลไปกับการปรุงแต่งของจิต ไหลไปส่งกระแสออกไปทางตาหูจมูกลิ้นกาย ไหลไปให้ค่ากับทุกสรรพสิ่ง แล้วก็ชอบไม่ชอบ พอชอบก็อารมณ์ดี แล้วก็ทะเยอทะยานอยากไปอีกไม่จบไม่สิ้น พอไม่ไม่ชอบไม่สมอยาก ก็เกิดความทุกข์กระวนกระวายรุ่มร้อนขึ้นมาในใจตัวเอง ก็เครียดโรคภัยไข้เจ็บก็เกิดขึ้นรุมเร้าในใจในในร่างกายต่ออีก แล้วก็อยากจะผลักไสมัน อยากจะดับมัน อยากจะทำลายมันไม่ให้มันทุกข์